ดอกสายเพชร สายสร้อยเพชรก็ได้นะคะ ออกดอกปีละครั้งนะคะ พามาชมค่ะไม้ประดับไม้มงคล ดอกทนสวยแต่ไม่หอมนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องป่องปายวันนี้จะพามาชมดอกสร้อยสายเพชรนะคะนี่ค่ะ ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ แต่ว่าไม่หอมนะคะ ดอกสวยแต่ไม่หอม นี่นะคะก็สวยงามนะคะ ออกดอกปีละครั้งนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ พี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าวันนี้จะพามาชม ไม้มงคลนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าสร้อยสายเพชรนะคะ ต้นสายเพชรนั่นเองดูดอกเขาก็จะเป็น พวงๆยาวๆแบบนี้นะคะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะไม้ นี่ค่ะ ต้นก็ไม่สูงมากนะคะ ต้นแค่นี้เองนะคะ นี่เขาก็จะชอบอยู่ที่ ไม่แดดจัดนะคะ ไม่แดดจัดต้นไม้ชนิดนี้ ชอบแบบว่าร่มๆนิดหนึ่งนะคะ เขาก็จะออกดอกปีละครั้งเองนะคะ นี่ค่ะ เดินมาก็สะดุดตานะคะ สวยงามเป็นสีขาวล้วนแบบนี้เลยนะคะ นี่เพิ่งจะออกดอกแล้วก็บานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม้มงคลไม้ประดับนะคะ แต่ว่า ข้อดีคือ เขาจะออกดอกทนนะคะ เป็นเดือนนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็มี คือไม่มีกลิ่น <laughs> ไม่หอมนั่นเองนะคะ เป็นดอกไม้ที่ไม่หอมนะคะ เนี่ย ที่ไม่มีกลิ่นหอมเลย นะคะ แต่ถามว่าสวยไหมก็โอเคอยู่นะ ใบก็จะเขียวสดแบบนี้นะคะ นี่ แบบว่าดอก คือต้นเขาไม่สูงมากใช่ไหม เนี่ยเขาก็จะดอกเขาจะเป็นยอยลงมาถึงพื้นเลย นี่ค่ะ ต้นก็ประมาณนี้นะคะลำต้นก็ เขาจะ ชำมานะคะ เขาชำมาปลูกกันนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวย เป็น ช่อๆยาวๆแบบนี้เลย จะออกดอกเดือนนี้นะคะ เดือนท้ายธันวาเนี่ยค่ะก็เดือนนี้ก็เดือน มกรานะคะ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะยาวประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ ดอกก็จะเป็นสีขาว ก็จะอยู่ร่วมๆกับ หลายอย่างมากนะคะ ในนี้ก็จะเป็น ไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะคะ เขาไม่ชอบแดดจัดนะ เขาจะชอบแบบว่า แสงลำไรลำไรนะคะ ให้ดูชัดๆไปเลยนี่ ดอกก็จะประมาณนี้ เนี่ยต้นก็จะประมาณนี้เองนะคะ นี่ต้นก็จะไม่สูงมากแค่นี้เอง เนี่ยค่ะ นี่คือสุดแล้วนะคะ ใบก็จะเขียวสดแบบนี้เลย <laughs> สวยดีเนาะ ข้อเสียคือไม่หอม <laughs> ความสวยได้อยู่แต่ว่า ไม่มีกลิ่นหอมเลย เนี่ย พออยู่ในร่มใบก็จะสดเขียวสดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่อยู่ในแดดนะ แดดเนี้ยจะเป็น ใบจะเหลืองแห้งเลยเนี่ย ข้างเนี้ยจะมี นี่ค่ะ ต้นเนี้ยเห็นนะ สีเหลืองเลย เนี่ยพอโดนแดดจัดก็ใบก็จะเหลือง ไม่เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้แดดแรงนิดนึงเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เห็นไหม เนี่ย ดอกก็ไม่สวยงามเหมือนอยู่ในร่ม แสดงว่าเขาไม่ชอบแดดจัด เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยใบก็จะไม่สวย เนี่ยดอกก็ไม่สวยไม่ช่อไม่สวยเลย เนี่ย เขาไม่ชอบแดดจัด ตรงนี้แดดจะแรง แถวนี้แดดจะแรง <laughs> แสดงว่าที่ร่มจะสวยกว่านะคะ จะชอบอยู่ร่มมากกว่า ดอกเต็มเลย สวยงาม ข้างล่างนี่เป็นลูกไอ้นั้นนะคะ ลูกกลาง เพราะว่าลูกกลางเนี่ยต้นลูกกลางมันจะอยู่ข้างๆเนี่ย มันร่วงแล้ว เพราะว่ามันสุกแล้วมันก็จะร่วงเต็มพื้นอย่างนี้เลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ พามาชม ของสวยงามต้นไม้นะคะ ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ออกดอกปีละครั้งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ